ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
ยัญจะโก
ทักขินาทินาสังฆัมปิสุปฏิทิตาทิคราตังนิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปุชฌาจักตาอุลาลาภลันจะปินโคนามโนปฏินังตมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
รัตนาต
ยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาโดคโรอปยาเวลาโสกาสาตุจุปันทวานอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตจยเสติทนังลาภังโสติภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะ sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.